ล่าสุดดาราสาวได้ออกมาเปิดใจเคลียร์ข่าวลือ ปิดตัวธุรกิจเพราะเลิกสามีหรือเปล่าคะ กลายเป็นประเด็นที่ดาราสาวปุยฝ้าย ณัฎฐพัชร์หรือปุยฝ้าย AF ออกมาประกาศบอกลาน้ำพริกปุยแซ่บปากหมดแล้วหมดเลยหลังลุยทำมานานกว่า 5 ปี จนเกิดกระแสลือต่างๆ นานา ถึงขั้นว่าเลิกทำน้ำพริก เพราะเลิกกับสามีตามเทียรวิทย์ เรื่องนี้สาวปุยฝ้ายไม่อยู่เฉยก็ได้ออกมาเคลียร์ว่าค่อนข้างงงว่าไปทางนั้นได้ยังไง ยังนอนอ้วนอยู่เลย พร้อมยืนยันว่าข้อ 1 ไม่ได้เลิกกับสามี ข้อ 2 ไม่ได้หยุด ไม่ได้ปิดกิจการ ไม่ได้เลิกทำน้ำพริก เราอยู่หยุดตัวเดิมที่เราทำและพัฒนาต่อ โรงงานน้ำพริกไม่ได้ปิด ยังมีไฟในการคิดสูตรน้ำพริกใหม่ๆอยู่ ทำมาขนาดนี้ถ้าปิดไม่ใช่แค่เราพนักงานอีกคิดว่าไม่ปิดง่ายๆค่ะ